ค่ะ ตำมั่วลาวนะคะตำมั่วลาวแยกเครื่องค่ะ มาคลุกนอกสถานที่นะคะอยากรู้ว่าแยกเครื่องมาดียังไงเดี๋ยวจะคลุกให้กินนะคะ เส้นมะละกอค่ะลงถาดโดยที่ไม่ต้องมีครกค่ะแค่มีถุงมือก็โอเคแล้ว แครอทค่ะ ถั่วค่ะ ตำมั่วลาวแปลว่าใส่ปลาร้านะคะ มั่วไทยคลุกไปแล้ว ตอนนี้มั่วลาวพริกพริกกี่เม็ดเพื่อนกินแบบเบบี ห้าเม็ดค่ะ นี่ step แรกขั้นตอนมีแบบนี้ ก็ใช้ถุงมือนะคะขยำค่ะ ขยำให้รู้สึกว่าให้เส้นมันนุ่มเหมือนอารมณ์เราใช้สากตำอะนะคะไม่ต้องกลัวว่ามันจะนุ่มมันจะนิ่มไม่ต้องกลัวมันจะเจ็บ <laughs> หอมอะหอมปลาร้าค่ะ
มิ้นเรามีเรามีกล่องแล้วกล่องใส่ไปแล้ว
<laughs> อุ๊ยคนถ่ายจะเป็นลมค่ะ <laughs> แต่ว่าพี่หอมนะ
พูดละเอียดเลย
อ่ะ ได้ที่แล้วค่ะ เป็นโดนช็อตด้วยน้ำปลาร้าแล้วนะคะ
ต้องเอาตักน้ำแข็งมา
ต่อไปก็ใส่ ถั่วงอกค่ะ ขนมจีน ขนมจีนนี่ ขนมจีนนี่ ล้างน้ำก่อนนะคะเพื่อความสะอาด ลูกค้าสามารถทำตามได้เลยค่ะเวลาที่ซื้อส้มตำวงพลอยไป โรก นี่แค่นี้ก็อร่อยฟินแล้วค่ะ ชิมก่อนไหม ช้อน แต่ว่า ครกแรกอะแบบแบบไม่ต้องชิมก็ฟินแล้วอะ เฮ้ย อร่อยอะ อร่อยแบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ใส่จานเลยนะคะ เห็นหรือยังคะ คลุกแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะชามใหญ่มากชุดหนึ่งนี่คือแบบเยอะมากค่ะชุดละร้อยยี่สิบบาทเนี่ย ต้องอย่างนี้ไหมคะคุณแบงค์
ใส่ได้เลยครับ
ค่ะ คือจานใหญ่มากคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ สะอาดอร่อย
ค่ะ
ค่ะ ท็อปปิ้งค่ะ
ปวดขาค่ะไม่ขับรถ
เออ แม่ค้าก็ลืมเอามีดกรรไกรมาตัดนะคะแกะๆมันแบบนี้แหละค่ะ กุ้งค่ะ กุ้งก็คุณภาพเกรด เอ ถั่ววงพลอยก็คั่วเองนะคะถั่วลิสง คั่วเองทุกวันหอมอร่อย หอมแล้วอะปลาร้าแบบหอมมากอะ นี่สรุปไปไหนเราก็ต้องแบบคือห่อไปทานเองได้เลยโดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะไปแพ้ผงชูรสที่อื่น
อ่า
เพราะเราห่อกับข้าวมากินเองถึงสมุทรสงครามอำเภออะไรนะ สวนมะนาวอะสวนมะนาวบ้านน้องมิ้นอะอำเภออะไรนะ
ไม่รู้ ไม่รู้
รู้แต่ว่าจังจังหวัดสมุทรสงครามแต่ว่าอำเภออะไรอะเดี๋ยวค่อยถามน้องมิ้นค่ะ บางคนที อำเภอบางคนทีนะคะมารอบสองแล้วอะยังจำไม่ได้อยู่เลยอะ
จะไม่ได้แต่ลืม ลืม
ลืม ลืม นี่เสร็จสองจานนะคะ จานนี้ มั่วลาวค่ะแปลว่าใส่ปลาร้า จานนี้มั่วไทยแปลว่าไม่ใส่ปลาร้านะคะ